ใส่ใจในสุขภาพกับโรงพยาบาลกรุงเทพสมุยเจ็บป่วยมาช่วยกันหน่อยอย่าโม้อย่ารลอยอย่านิ่งดูได้โรคภัยนี่แหละตัวร้ายมนุษย์หญิงชายตายไปมากคนเอนี่โรบายนะจ้าดได้โรคหนึ่งเหล,าล่าหรอโรคอะไรเหล่าพอมากเอ๊ดเป็นไ้หรอกบ้างเนี่ยนี่ไปตรวจพึ่งพอะอมอว่าไขมันในเลือดถูงวะ ได้มาเล่าจนนะได้มาลูกหนึ่งเล่านั่นไอ้ตึงจานการ์ตาหม้อว่าหม้อกาไก่มันในเลือดจุ้งนั่นคือมันไอ้ไรกันละกาย่วยเล่าที่มันมาแต่นิอยมันอยู่เปลือแล้วหม้อก็ววาเปลือหม้อก็หวาการตีว่ามีไก่มันในเลือดจุ้งก็คือการที่มีไก่มันในกระเจี๊ยเหลือดหมากปิดปกติมันเสี่ยงต่อการเกิดภาวะลอดเลือดแดงแก้งเนืองจากมีไก่มันไปเกาะทตาไม่ลอดเลือดตีบแก็บ มันเกิดโรคด้จ้านชนิดละทีนี้ก็คือบอกใกล้มันในเลือดจุ้งมันก็นมาตามมาจ้องจ้านยัางเลยมีโรคลอดเลือดจามองตีบแต่ไม่เกิดอาม,มาปรึกอาม,มาปาดโรคจันเลือดตีบตามแก่นก้าโรคลอดเลือดไปเลียงวัวใจตีปนั่นทํใไมวัวใจกาดเลือดวัวใจวายทึงทีนี้จันก็ว่าเมื่อจันไม่ใจอ้วนเนื้กาุ่นมอีมีใกล้มันเลยตรงนี้นมอว่าไม่จําเป็นหรอกป้าผู้ป่วยไม่จําเป็นต้องอ้วนทุกคนเสมอไปอาจเป็นไปได้จากกรรมพันธุ์นั่นมาแต่นัวแม้ปูน ั้นจับผมก็ตามเหมือนอย่างป้าในี่ผมย่องแย้งก็เป็นไขมันในเลือดจูงได้หม้อหวาปนนันนะแต่ว่าหม้อหวาไม่ต้องตกใจเรื่องหวาปาวาไขมันในเลือดจุงนั้นเป็นปาวาที่จามมรดป้องกันและกักขวบกลุ่มได้หม้อหวาปนนันหม้อหวาปนนันอานุหม้อมาผลอีนูกาต้าหม้อแร่ตวัดว่าไขมันในเลือดเป็นปนปือได้ปนปืออม้อกับอดีตกับคุณหมอกับเนี่ยปมจงใจววาไขมันในเลือดไอ้รแเล่า้วมันก้าวไปอยู่ในเลือดได้ผือแล้วมันมีไอ้เรเปนพือว่างรับไขมันในเลือดนี่แหละครับ ไขมันในเลือดประกอบด้วยคอเลสเตอรอลและก็ไตรกลีเซไรอ๋อยังจ้องอย่างแล้วสองอย่างนะครับทีนี้คอเลสเตอรอลเนี่ยเป็นไขมันนะฮะมันก็จะแบ่งไปเป็น2ชนิดอีกก็คือไขมันดีหรือว่า HDL ทำหน้าที่ป้องกันไม่ให้หลอดเลือดแข็งและก็หลอดเลือดตีตันอันนี้เป็นไขมันดีนะครับแล้วก็มันมีไขมันไม่ดีก็คือ LDL ทาให้เกิดโรคหลอดเลือดแข็งและหลอดเลือดตีบตันผู้ที่มีระดับคอเลสเตอรอลสูงและหรือมีระดับไขมันดีต่ำเนี่ยนะครับจะมีโอกาสเป็นโรคหลอดเลือดตีบตันมากกว่าผู้ที่มีระดับคอเลสเตอรอลปกตินะฮะการออกกําลังกายสม่ําเสมอเนี่ยจะช่วยเพิ่มระดับไขมันดีในเลือดให้สูงขึ้นได้อ๋อก็คือช่วยเลือกควบคุมโดยการออกกําลังกายจำมันม่นจำเออปนันเนกาใช่แล้ครับถ้าหากว่าคุณป้าออกกําลังกายสม่ําเสมอก็จะเพิ่มระดับไขมันที่เรียกว่าเป็นไขมันดีในเลือดให้สูงขึ้นนะฮะกันโรค หลอดเลือดแข็งและหลอดเลือดตีบตันได้ครับคุณป้าครับก,ก็กึ้มากับคุณหมอครับ,บ,บใส่ใจในสุขภาพกับโรงพยาบาลกรุงเทพสมุย